จับไมค์ประมาณนี้เนาะไม่ต้องใกล้ปากมาก แล้วก็มองตามองก่อน
ครับ
ตามองสมาชิกหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะเรียกว่าเวลาเราพูดตามองผู้ฟังสองมองจอแล้วก็ค่อยเล่าเรื่องเนาะ
ครับ ครับ
คือเมื่อกี้มันมีทั้งหมดสี่ประเด็น ประเด็นที่สี่คืออะไรนะครับประเด็นที่สี่ อันนี้คือเรื่องอะไรครับเรื่องอะไรคำว่าอะไรไม่รู้อ่านไม่ออก
กระเป๋าครับกระเป๋า
กระเป๋าเขียนคำว่าอะไรครับประเด็นนี้ หนึ่งสองสาม
อเนกประสงค์เหรอ
อเนกประสงค์อ่ะสวยงามอเนกประสงค์
ครับ
อันนี้คือเรื่องของประสานงาน
การประสานงาน
และคือเรื่องของ
ปิดทองหลังพระ
ปิดทองหลังพระอ่ะสมมติว่าคือถ้าสี่เรื่องนี้เนาะ เราก็บอกว่าสวัสดีครับท่านสมาชิกทุกคนครับผมเชื่อมั่นว่าทุกท่านต่างก็มีความตั้งใจในการทำหน้าที่ของเราอย่างเต็มที่วันนี้ผมก็คือจะเป็นแนวทางในเรื่องของการ สร้างความสำเร็จโดยเป็นกระบวนการ4กระบวนการเส้นทางสู่ความสำเร็จอย่างแรกเลยข้อหนึ่งครับก่อนทำอะไรเราไม่สามารถทำลำพังได้ ต้องทำงานเป็นยังไงครับ
ประสานงานเป็นทีมครับ
ทีมไหม เป็นทีมและสิ่งแรกที่จะทำเป็นทีมนั่นก็คือต้องมีการประสานงานกัน
ครับผม
โอเคนะฮะและการทำงานสักพักหนึ่งมันต้องมีการเหนื่อยการล้อกันการเหนื่อยท้อไหมครับเหนื่อยท้อบางทีนะมันมีนะแบบบางคนไม่เข้าใจมันเหนื่อยมันท้อแต่สิ่งที่เราทำเนี่ยเปรียบเสมือนการปิดทองหลังพระ เราได้แรงบันดาลใจจากพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านทั้งสองท่าน อันนี้คือแสดงว่าเราเอาเรื่องนี้มาเป็นเรื่องของอะไรครับแรงบันดาลใจ แต่การทำงานของเราจะเหนื่อยแค่ไหนขอให้เราทำอย่างสวยงามงดงามในแบบของเรา เหมือนกระเป๋าใบนี้เพราะเราคืออะไรครับเราคือคนที่สามารถทำได้ทุกสิ่งอย่างอเนกประสงค์ครับนี่แหละครับคือเส้นทางสู่ความสำเร็จ อันนี้คือการนำเสนอเนาะแสดงว่าอันนี้คือผมก็คือแบบเราเอาสี่เรื่องเนี้ย มาร้อยเรียงเรื่องราวเพื่อให้ตรงกับเป้าหมายที่เราจะนำเสนอนะครับเมื่อสักครู่นี้ก็คือถือว่าครั้งที่สองอ่ะครั้งแรกกับครั้งที่สองต่างกันไหมฮะในการออกมาเล่าเรื่อง ต่างยังไงครับพี่ครับเล่าให้ฟังหน่อยต่างยังไงรอบสอง
รอบสอง ก็ ทุกเรื่องเอามาร้อยเรียงเป็นเรื่องเดียวกัน
ครับ
ครับสี่ขั้นตอนเอามาร้อยเรียงเป็นเรื่องเดียวกัน
คือเรื่องแรกเนี่ยมันคือเรื่องเรา
ครับเรื่องเรา
มันพูดได้เลยแต่พอเราเอาเรื่องของคนอื่น
ครับ
มาร้อยเรียงกัน สิ่งสำคัญก็คือว่าแม้ว่าจะเรื่องคนอื่นก็ตามทีเนาะแต่ว่าเรามีเป้าหมายเดียวกันก็คือเรื่องของเส้นทางสู่ความสำเร็จเราก็เลยต้องมีการปรุงคำเขาเรียกว่าเป็นการปรุงเรื่องนิดนึงปรุงเรื่องนิดนึง ว่าไอ้สี่ประเด็นเนี้ยสี่ประเด็นเนี่ยหนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่เนี่ยมันจะมาสู่คำว่าเส้นทางสู่ความสำเร็จยังไงอ๋อ เราก็ต้องเห็นอ๋อคนจะสำเร็จได้ไม่สามารถทำอะไรได้ด้วยลำพัง ต้องทำงานร่วมกันทุกฝ่าย จะทำงานร่วมกันทุกฝ่ายได้ต้องเริ่มต้นจากการประสานงาน ทำไปสักพักหนึ่งเหนื่อยท้อไม่ต้องห่วงครับ เพราะงานเราคือปิดทองหลังพระ เราก็มีพระองค์ท่านที่เราเห็นตรงนี้เป็นเหมือนกับแรงบันดาลใจ ได้ไหมฮะ นี่ให้ท่านเป็นแรงบันดาลใจให้กับเราอย่างนี้เนาะแล้วจากนั้นให้เราทำในแบบทำไมครับ เหมือนกระเป๋าทำไมฮะอย่างงดงามในแบบของเรา นี่ในแบบของเราทำไปในแบบของเรา เพราะเราคือผู้สร้างความเป็นไปได้แบบอเนกประสงค์ทำได้ทุกอย่างนี่ อ่ะสุดท้ายนี้จะบอกทุกคนว่าอะไรครับ สุดท้ายนี้ ถ้าสมมติเราจบแล้วสุดท้ายนี้จะบอกจะคือคำว่าตอนจบเนี่ยคือให้เราคิดข้อคิดก็ได้ ให้กำลังใจก็ได้ แต่เราว่าสุดท้ายนี้อยากจะบอกทุกคนว่า
ครับสุดท้ายนี้ ขอฝากทุกคนด้วยว่าปัญหาทุกอย่างในชุมชนครับไม่ว่าปัญหาเรื่องสุขภาพ ปัญหาเศรษฐกิจปัญหาครอบครัวนะครับ อยากให้ทุกคนช่วยกันดูแลนะครับให้นำปัญหาต่างๆ ในครัวเรือน ของแต่ละครัวเรือนช่วยกันมาดูแลเท่าที่เราช่วยได้นะครับไม่ใช่เขาขัดสนเรื่องเงินเราก็แย่อยู่แล้วว่าเงินไม่ช่วยเขาไม่ใช่ช่วยเหลือเท่าที่จะเป็นได้นะครับ คือให้นำปัญหา ทุกอย่างในชุมชน ร่วมกันมาเป็นเจ้าของปัญหาร่วมๆกัน แล้วเรามาบูรณาการแก้ไข หาหน่วยงานที่ช่วยเหลือได้มาช่วยเหลือกัน ให้ชุมชนอยู่แบบสงบสุขต่อไปครับ
สุดยอดครับปรบมือ เห็นไหม